ฝนตกอีกแล้ว มัวแต่ไปธุระครับ ไม่รู้ว่าเจ้าขุนทองนี่ทำท่อถึงไหนแล้วนะ อู้ช่างเจปิดร้านแล้วบ่เนี่ย
อ้าว เพิ่มเป็นสอง รูป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนเอ้า มืดแล้วครับ
โอ้แม่มา
ผมมัวแต่ไปฮะ
แม่มา
มัวแต่ไปจอมพระครับ เลยไม่ได้อยู่ถ่ายครับมีธุระ
ยังไงอยู่ดิ ยังไม่เสร็จ
ไป ลงไปดูกันหน่อย
แม่มา
โอ้ถึงไหนแล้วเนาะ เสร็จไหมเนี่ย ฮะ ตายแล้วไม่เสร็จ ฮะ
นั้นมันปุ้งดับโดอากดน่ะตอนบุญโมงพอโดนมันเกิดมาบ่
โอ้พรุ่งนี้อีกวันเนาะนี่ ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ เดินท่อแยกแล้ว นี่ ข้ามเผาครับ มันจะโดนเผาไหมเนี่ย มัวแต่ไปจอมพระครับ เดินออกตรงไหนนี่ ฮะ นี่ อันนี้แค่เดิน เดินแบบเอาครับแต่ยังไม่ได้เชื่อมเต็มนะครับ เดินเลททั้งทั้งเส้นเลยนะครับ ออกตรงไหนนี่ตรงนี้เปล่า ฮะ อืด ถอนยังช่าง ฮะ นายจะเจาะออกตรงไหนตรงเนี้ย เจาะตรงไหนอ่ะ เจาะก่อนหรือเจาะหลังท่ออ่อนคออ่อน ช่างเจ เจาะก่อนคออ่อนหรือเจาะหลังคออ่อน ก่อนใช่ไหม นี่ครับ สูตรไหนเนาะนี่ ตรงนี้น่าจะทำแบบถอดได้เนาะถอดออกได้เนาะ เนี่ย โอ้
มาเสียของแก
จัดไป
มันมองเห็นไม่เห็นเลยผมทำดึกเลยสลับเลย สลับเลยเราลิ้นหมดเลย
สั่งเร่งเต็มที่ครับ ผมนึกว่าเสร็จแล้วหอนแล้วนะนี่
โอ้
ขอบคุณครับ ไปนู่นก็เจอใบท่อมครับ อูอูนี้ไม่ต้มท่อมเหรอ
ไม่ครับ
ไม่เหรอ
ผมเจอไม่ได้นะผมเจอที่ไร
พวกเหรอ
อ้วกแตกอ้วกแตก
จริงเหรอ
ครับ
โอ้
ไม่รู้เป็นไร
สวยสวย
ฉันเชื่อมาก้อนหมดต้องวิ่งอีกเลย
โอ้เชื่อมาก้อนหมด
ไฟทำไมไฟมันบอด
วันนี้ทำดึกเลยครับปกติแกปิดร้านแล้วแหละ
อ่ะ อ่ะอะไรผมเร่งไฟ
เร่งงานนะครับ
เราเร่งไฟหน่อย
ผมว่าจะเอาไปต่อไฟก็ ไม่ได้เอาไปแล้วแหละ กลับมาว่าจะเอาไปอู่เสียนเลยแต่โอ้น่าจะเป็นพรุ่งนี้นู่นแล้ว เสียใส่ท่อยัง ทั้งเจ
ครับผม
ใส่ท่อยัง
ได้แล้ว
ใส่พอดีไหม สีกากเพชรนี่มันต้องเจอแสงครับมันถึงจะแบบวิบวับนะครับ ถ้าไม่มีแสงมันก็จะแบบธรรมดา ดูครับ
ไม่ได้จะสูบเลย ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ฝนตกครับ
ไฟส่งขนาดนี้แล้วเนี่ยตาลายหมดแล้ว
ช่วงนี้พายุเข้าครับ ช่างไฟน่าจะกลับโคราชไปแล้วแหละ
อะไร มองแล้วไม่เห็น
ทำโอทีอาร์มานี่
แมว
ฮะ
แมวออกมาจากในรถ
ผู้สาวผู้สาวผู้สาว
เปิดประตูไว้ไม่ได้ครับชอบกระโดดขึ้น
สาวจากไหนเนี่ย
โอ้ยจะส่งขนาดนี้เนาะ
ดูก้นผู้สาวไหม
แม่
โอ้แน่นแน่นแน่นไหนเต้นหน่อยเต้นหน่อย
โสดก็งี้แหละ
อืมสุดอาจ เต้นหน่อย
เป็นอะไรอีก ไม่มีเพลงเต้นไม่ได้
เต้นดิบดิบเต้นดิบดิบ
ฮะ
เต้นดิบดิบ ผมใส่ไอ้กาวตัวนั้นไปอ่ะน่าจะใช้ได้แหละ
บริการ
น่าจะโอเคอยู่นะ
ครับ เออเออเดี๋ยวพ่อกินแล้ว
ช่างเจเลี้ยงลูกคนเดียว
ครับ
ไม่หาเมียใหม่อ่ะ
เออ
หาได้ยัง
ยังเลยครับ
<laughs>
<laughs> ไอ้ไม่นอนกับพ่อนี่ เอ้ย เออแล้วเอ็งว่าจะไปไหนอะไร
น้ำชา
ไปพากันกินก่อนพ่อเลยเดี๋ยวพ่อกินทีหลัง
เออ พ่อเร่งงานก่อน
เท่ากันเลยตัวนี้กับตัวนั้นเลย เอายาวๆเนี่ยสูงๆนี่เลยเนี่ย
อันนี้ดามยังไง
ครับ
อันนี้ดามยัง
ยังเลยครับ
อืม
ฮะ เออ
อันนี้เดินข้างๆใช่ไหม
ครับ นี่ถึงท้ายเลยเนี่ย สองตัวได้ถึงท้ายแล้ว
นี่ เนี่ย
ครับก็เลยเราได้ปลาย
เปิดไฟเลยครับงานนี้ ฝนก็ตกหนักมาเรื่อยๆครับ นี่ ดีนะครับที่ช่างเจสร้างจุดนี้ขึ้นมาเนี่ย มีร่มจอดนะครับ พรุ่งนี้นนถึงจะได้หอน อ้าวเงี้ยว ฝั่งข้างหน้าเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวมาดู คันนี้ครับคันนี้นี่เป็นรถ บิวครับ เอาไปบิวใหม่ครับหมดเจ็ดแสนนะครับทั้งแม่ทั้งลูก เจ็ดแสน โอ้ หมดเยอะเนาะ เอาไว้วิ่งขี้ยางครับคันนี้ โอ้โห เสียง ดามแล้วครับ ต้องดามครับ
อ๋อถูกแล้ว
ถูกไหม
<laughs> ถูกแล้ว ไม่นึกว่าใส่ผิด
เอาไอตัวไอตัวไอตัวดามอยู่ข้างบนบอก
อยู่ข้างบนผมจะเจาะรูนี่แหละ
ฮะ
ผมจะเจาะรูจับนี่แหละ
อยู่ข้างล่าง
ไม่ทำได้อยู่ข้างล่างนั่นแหละแต่เนี่ยจะทำขายยึดข้างบนเลยไง
อืม
อันนู้นน่ะอยู่ข้างล่าง
ต้องยืดเยอะๆหน่อยเพราะว่าไอ้นี่มัน เครื่องมันแรง
ไม่เลย
อันนี้ยังเก
<laughs>
เอาอยู่ข้างบนข้างล่าง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ก็มันหันไปนี่ เอ้าใส่หน่อยดิ
เออ เอาลองไปเทียบดูดิ
นอนไหนนอนตรงปลายอ่ะข้างล่าง
เต็มเลยครับ สี่แฝดสี่มันไม่เต็ม มันต้องแฝดห้าครับ
ใส่ได้ไหม
เฮ้ยได้ต้องได้เลย
ดี
อุ้ยมันออกเกินไหม
ไม่ไม่เนี่ยอยู่ใต้นี่เลย
มันอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับเนี่ยเนี่ยเสมอฝาดำพอดี เอา
เอ้ยมันอยู่อย่างนี้นะ
ออกอีกไม้ยกตั้งสูงหน่อยเนี่ยเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย
มันโดนไอ้นั่นไหมโดนลมอ่ะ
เดี๋ยวขยับถอยเอาเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ย
ขยับได้อีกเลย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ฝั่งนี้ยังเหลือเลยเนี่ย
น้ำยกตูดขึ้นนิดนึงเออนี่
ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
ต่ำไหมเนี่ย ยังต่ำเลยวะ แต่มันได้แค่นี้เลยเนาะ
ต่ำไหม ได้แค่นี้เลยทำติดทางลงอยู่ได้ครับ
เอาได้ตัวจามเลยนะ
ตัวจามนี่แหละปัญหาเนี่ย <laughs> ตัวจามเนี่ย น่าจะต้องซื้อข้าวงอมาใส่ไปนู่นถึงว่าเลย
อืมสี่ข้องอมันก็
เนี่ยประมาณนี้
ไม่เป็นไร จามใส่ถังอะไร หรือต้องเจาะรูไหม
ยันเช็ดไหม
ฮะ อย่างงี้เหรอ
เอาขาตั้งมาวางนี่ตรง ไม่ไม่นู่นขาเก้าอี้ที่เรานั่งเมื่อกี้นั่งเชื่อเลย
ได้ป่ะนะ เป็นไงครับ เอฟ ซี ได้ป่ะทรงนี้
เช็ดหน่อย
เช็ดนิดนึงเนาะ
เอาลองปล่อย ถอยหลังอีก
มันต้องค้นในตัว เปิดลมอะ
ไม่ไม่ครับอันนี้วางวางไว้เฉยๆเดี๋ยวจะเอาดำลงไหนเราปล่อย อยู่ เอาปล่อย เอาขาตั้งมาตั้งอีก
เออเช็ดประมาณนี้สวยเลย
ต่ำนี่ข้างในต่ำ
ข้างในต่ำบ่ ต่ำอยู่ดิ
เวลาจุดจะลำบาก ให้เอาลงนี่ลงเอาไม้ออก ตีเลย
ตีออกเลย
นี่แหละ ออกเด้อเอาแมวออกด้วยนั่นน่ะแมวที่ชอบอยู่ในใต้ดำนี่แหละ วันก่อนมันกระโดดขึ้นรถเขาเขาไปถึงโน่นแล้วก็เอาไม้คืน
นี่
ครับ
ไอแมวตัวนี้นะ
นั่นแหละเปิดกระจกเปิดประตูไว้ไม่ได้หรอก รถเสียแพร่เลย
อ๋อ ดีนะคือรถเสียแพร
ไม่ใช่ช่างเจก็อยากให้ไปเลยไง
ไม่มีอะไรเลยเราฝั่งลงดูดีแล้วนะ เนี่ยผมว่าเสียต้องใส่นี่เลย
ใส่กันหมานะ
ครับ
มันต้องใส่แหละ
ต้องใส่งั้นมันโล่งเกินครับ
บอก โล่งเกินเลยวะโจ้ยโอ้ย เออเตะอะไรล้อนี่
นั่น สูงกว่านี้อันนี้วางเฉยๆวาง
อืมอันนี้ยังไม่ได้ส่งหรอกนะครับ
ยังยังต้องยกข้างนั้นขึ้นอีก ถอยหลังอีกก็ได้นี่ได้อย่างเยอะเลย
ใช่
ครับ
ถอยหลังอีกได้อยู่
ได้อยู่ได้แต่นี่วางนี่เฉย
อืม โอ้ถ้าเราถ้าเรายกหงายอ่ะ
ทีนี้มัน
หงายขึ้นอ่ะ
ก็จะเข้าไปอยู่ในท่อ
ถ้าเรายกหงายขึ้น
เขาตีมาเนี่ย
ฝั่งนู้นมันจะต่ำนะครับ มันต้องเอาสูงขึ้นหน่อย
ตั้งแต่เล็กๆแล้วหมากัด สงสารเลยเอามา มาจะเอาไปปล่อยกับสงสารมันอยู่นั่น
ผมว่าต้องถอยอ่ะ ให้มันมาฝั่งบางโคลนหน่อย
ปล่อย
ผมว่าต้องใส่เอ่อราวข้างตรงนี้แน่นอนเลย
ใส่เลยถ้าไม่ใส่โล่งเกิน
มันจะโล่งโล่งไปหน่อย มันโล่งนะครับ ต้องใส่ อ่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับ เจอกัน เจอกันใหม่ครับผม
เออไว้ตรงนี้เลยเนี่ยนี่เราเห็นไหมตรงนี้ก็ตื่นลุยเลย
นี่ก็เอาไปเลี้ยงไหมล่ะ โอ้
แมวท่อไม่รู้จักหรอ หนูท่อยังมีเลยเอาแมวท่อ
เอ้ยไปนอนนั่นแหละ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เฮ้ยมันร้อนนี่
เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ